วันนี้หม่อนทองจะมากินกุ้งเผาครับ ผมชอบมากครับ นี่ ผมชอบมากครับ ผมจะกินกุ้งครับแม่ ผมกินกุ้งเผาครับ อร่อยมากนะ เดี๋ยวแม่แกะให้ก่อนนะ ผมกินกุ้งเผาครับ กุ้งตัวใหญ่มากครับ ผมชอบมาก ชอบมากครับ แม่แกะก่อนนะ ล้างน้ำก่อน เขาเผามานะ มันมีดำๆ ติดอยู่นะ ล้างแล้ว กุ้งครับ ผมชอบกินกุ้งมากครับ กุ้งตัวใหญ่ๆ ครับ <laughs> เดี๋ยวแม่แกะให้ แม่แกะเป็นชิ้นๆ ให้นะ ชอบมากครับ ชอบมาก โอ้โห กุ้งเนื้อแน่นๆ เลยนะ เนื้อแน่นๆ ผมชอบมากครับ ผมชอบกินกุ้งครับ กุ้งตัวใหญ่มากครับ ผมชอบกินกุ้งต้มครับ ผมกินวันมื้อละสองตัวครับ ผมกินมื้อละสองตัวนะ อื้อหือ กุ้งหนึบๆ เลยนะ อร่อยมากครับ ได้ไหม เดี๋ยวแม่บิดให้ ใครมา ใครมา ใครมาหาหมอนทอง ยายมาหาเปล่า ยายมาหาเปล่า โอ้โห โอ้ย ยาย เรียกยายเลย ยายมาป้อนกุ้งหนูหน่อย เอา เอามา เอาใหม่ เอาไปโชว์ตูดให้เขาดูทำไม นี่เอาหน้ามาดู เอา นี่หน่อย เอาละ โอ้โห อิ่มละ ทองอิ่มแล้วครับ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ